สวัสดีค่ะผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะมาเจอกันกับคุณครูพี่แอมนะคะในวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะซึ่งคลิปนี้นะคะก็จะพูดถึงเนื้อหาที่ต่อยอดมาจากคลิปที่แล้วนะคะเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเด็กๆก็ได้เรียนในหัวข้อเรื่องของแรงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งสามารถบอกได้นะว่าการเกิดแรงเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงนะคะเด็กๆบอกครูครูแอมได้ไหมคะ อ่าการเกิดแรงนะคะก็คือสิ่งที่เข้ามากระทำต่อวัตถุแล้วทำให้วัตถุเหล่านั้นเกิดการเคลื่อนที่นะคะนอกจากจะเกิดการเคลื่อนที่แล้วนะเรายังพบว่าการเกิดแรงหรือว่าการออกแรงเนี่ยยังส่งผลทำให้ทิศทางของวัตถุนะคะมีการมีมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงทิศทางได้ด้วยนะคะเอาละค่ะทีนี้นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่องของการหาขนาดของแรงลัพธ์ค่ะเด็กๆนะคะก่อนอื่นมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะเพื่อให้นักเรียนนะคะสามารถอธิบายวิธีการหาแรงลัพธ์ของแรงหลายแรงในแนวเดียวกันที่กระทำต่อวัตถุในกรณีที่วัตถุอยู่นิ่งจากหลักฐานเชิงประจักษ์นะคะแล้วก็ข้อที่สองค่ะนักเรียนสามารถเขียนแผนภาพนะคะแสดง แรงที่กระทำต่อวัตถุที่อยู่ในแนวเดียวกันและแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุและก็สุดท้ายนะคะนักเรียนจะต้องมีความสนใจและกระตือรือร้นในการเรียนรู้นะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนของเดิมกันก่อนนะคะจากครั้งที่แล้วเนี่ยเราพอทราบกันบ้างแล้วนะคะว่าความหมายของแรงลัพธ์คืออะไรนะคะสำหรับความหมายของแรงลัพธ์ค่ะนั่นก็คือว่า เมื่อเมื่อใดก็ตามนะคะที่มีแรงเข้ามากระทำต่อวัตถุมากกว่าสองแรงนะคะเราสามารถที่จะหาแรงลัพธ์ได้ซึ่งในที่นี้นะคะ ในส่วนของการวาดแผนภาพ ขนาดของแรงและก็ทิศทางของแรงส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรามักนิยมใช้ในส่วนของลูกศรใช่ไหมคะโดยความยาวของลูกศรเนี่ยแทนขนาดของแรงส่วนหัวลูกศรก็แทนทิศทางการเคลื่อนที่ของแรงนะคะสำหรับการหาแรงลัพธ์ก็คือการหาผลรวมของแรงนะคะตั้งแต่สองแรงขึ้นไป ที่มากระทำต่อวัตถุไม่ว่าจะเป็นในทิศทางเดียวกันหรือว่าทิศทางตรงกันข้ามซึ่งการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวส่งผลทำให้วัตถุนั้นมีการเคลื่อนที่นะคะเราจะเรียกว่าแรงลัพธ์นะอ่ะทีนี้สำหรับแรงลัพธ์นะคะสามารถเกิดขึ้นได้สามกรณีด้วยกันค่ะเด็กๆนะคะกรณีแรกค่ะดูรูปภาพประกอบนะคะเด็กๆสังเกตไหมคะว่าเด็กผู้ชายสองคนนี้พยายามทำอะไรคะ อ่าพยายามที่จะดันตู้นะคะโดยการออกแรงดันตู้ไปทางไหนเอ่ย ไปทางขวาใช่ไหมคะแสดงว่าเด็กสองคนออกแรงมันจะมีแรงย่อยเข้ามากระทำต่อวัตถุอยู่สองแรงด้วยกันนะคะนั่นก็คือแรงหนึ่งกับแรงสองทีนี้แรงหนึ่งก็คือการที่เด็กผู้ชายใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ยออกแรงดันนะคะแล้วก็แรงที่สองแสดงว่าผู้ชายที่อยู่ด้านหลังใส่เสื้อสีม่วงอะค่ะออกแรงดันเช่นเดียวกันนะแต่จากลักษณะดังกล่าวนะคะขนาดของแรงดังกล่าวดูจากลูกศรแล้วเด็กๆคิดว่าผู้ชายคนไหนออกแรงมากกว่าคะ ผู้ชายใส่เสื้อสีเหลืองใช่ค่ะเพราะว่าดูขนาดนะคะขนาดของลูกศรเนี่ยมันจะยาวกว่าแรงที่สองนะซึ่งในกรณีดังกล่าวการออกแรงนะคะกระทำไปในทิศทางเดียวกันการหาแรงลัพธ์มีวิธีการง่ายๆค่ะก็คือเราเอาแรงสองแรงเนี่ยเอามาบวกกันนั่นเองค่ะเอาแรงที่หนึ่งมาบวกกับแรงที่สองนะคะสมมุติว่าแรงที่หนึ่งออกแรงอยู่ที่สามนิวตันเด็กๆจำได้นะหน่วยของแรงแทนด้วยคำว่านิวตันนะคะส่วนแรงสองออกแรงอยู่ที่สองนิวตันวิธีการหาแรงลัพธ์ก็เอาแรงที่หนึ่งมาบวกกับแรงที่สองค่ะเด็กๆก็เอาสามมาบวกกับสองก็ได้เท่ากับได้เท่ากับห้านะคะแล้วก็เคลื่อนที่ไปทางฝั่งไหนคะก็เคลื่อนที่ไปทางฝั่งขวานั่นแหละค่ะนะคะอ่ะกรณีแรกกรณีที่สองค่ะเด็กๆสังเกตนะคะเห็นไหมว่ารูปภาพเนี้ยเด็กผู้ชายสองคนออกแรงเป็นไงคะ อ่าออกแรงฝั่งตรงกันข้ามนะคะโดยที่ผู้ชายใส่เสื้อสีเหลืองออกแรงผลักตู้ไปทางขวาส่วนผู้ชายใส่เสื้อสีม่วงออกแรงผลักตู้ไปทางซ้ายนะคะซึ่งแน่นอนว่าหัวลูกศรก็จะต่างกันและนะคะหัวลูกศรอยู่ในทิศทางตรงกันข้ามอ่าแล้วก็ขนาดของแรงก็ต่างกันด้วยผู้ชายใส่เสื้อสีเหลืองออกแรงมากกว่าผู้ชายใส่เสื้อสีม่วงนะคะดูจากขนาดของลูกศรนะทีนี้จากกรณีดังกล่าวนะคะถ้าทิศทางตรงกันข้ามให้เด็กๆเอาแรงสองแรงมาลบกันค่ะตัวอย่างเช่นผู้ชายใส่เสื้อสีเหลืองออกแรงสามนิวตันผู้ชายใส่เสื้อสีม่วงออกแรงสองนิวตันเราก็เอาสามมาลบกับสองนะคะแสดงว่าส่วนที่เหลือที่หลังจากเราเอามาลบกันเรียบร้อยแล้วมีค่าเท่ากับ หนึ่งนะคะหนึ่งนิวตันนั่นก็คือค่าของแรงลัพธ์ทีนี้ถามว่าแล้ววัตถุเคลื่อนที่ไปทางฝั่งไหนล่ะตู้ใบนี้จะเคลื่อนที่ไปทางฝั่งไหนฝั่งขวาหรือว่าฝั่งฝั่งซ้าย ให้เด็กๆดูว่าคนไหนออกแรงมากกว่าคนสีเหลืองออกแรงมากกว่าใช่ไหมคะดังนั้นแสดงว่าตู้มีโอกาสเคลื่อนที่ไปทางขวาค่ะอ่าแล้วก็กรณีสุดท้ายสังเกตนะคะอ่าออกแรงในฝั่งตรงกันข้ามเหมือนเดิมค่ะแสดงว่าเราจะต้องเอามาบวกหรือเอามาลบ อ่าเอามาลบกันนะคะ แต่เด็กๆสังเกตไหมคะว่าผู้ชายสองคนเนี่ยบังเอิญเขาออกแรงเท่ากันอืมอ่าสมมติว่าสีเหลืองออกแรงสามนิวตัน สีม่วงก็ออกแรงสามนิวตัน เราก็เอาสามลบกับสามเลยค่ะนะคะ หักล้างกันสามลบกับสามมีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ แสดงว่าตู้นี้เคลื่อนที่ไปทางฝั่งไหนล่ะคะ อ่าตู้นี้ก็หยุดนิ่งอยู่ที่เดิมนะคะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างออกแรงเท่ากันนะคะอ่าแสดงว่าแรงการหาแรงลัพธ์มีได้สามกรณีด้วยกันนะคะอ่าเด็กๆมาดูตัวอย่างการคำนวณหาขนาดของแรงลัพธ์กันบ้างค่ะ อ่าตรงนี้นะคะ กรณีรูปภาพที่หนึ่งค่ะ แสดงว่ามีแรงสองแรงนะคะ มากระทำต่อวัตถุ เอฟ หนึ่ง ก็คือแรงแรงหนึ่งนะ ออกแรงห้านิวตัน แรงสองออกแรงสิบนิวตันถ้ากรณีนี้ ออกแรงกระทำต่อวัตถุไปทางเดียวกันให้เด็กๆเอามาทำอะไรกันคะ เอามาบวกกันก็คือเอาสิบมาบวกกับห้าเลยค่ะ เขียนได้ว่า เอฟ หนึ่ง บวก เอฟ สอง นะคะ เอาสิบมาบวกกับห้า ค่าที่ได้เท่ากับเท่าไหร่ลูก ได้สิบห้านะคะ อย่าลืมเขียนหน่วยให้มันด้วยค่ะ หน่วยเป็นนิวตัน ตอบสิบห้านิวตัน แล้วกล่องใบนี้เคลื่อนที่ไปทางฝั่งไหนคะ ไปทางฝั่งขวา เพราะว่าเขาออกแรงดันไปทางฝั่งขวาทั้งสองแรงเลยนะคะ ถัดมากรณีที่สองค่ะเด็กๆ อ่า มีแรงสองแรงเช่นเดียวกัน เอฟ หนึ่ง ออกแรงไปทางขวาห้านิวตัน เอฟ สอง ออกแรงไปทางซ้ายสิบนิวตัน อยากจะหาแรงลัพธ์เราจะต้องเอามาลบกันนะคะ เอาสิบตั้งเลยค่ะ เอาสิบตั้งนะคะ แล้วก็ลบกับห้า ได้เท่ากับห้านิวตันคือคำตอบนะคะ แล้วสุดท้ายวัตถุเคลื่อนที่ไปทางฝั่งไหนคะ ไปทางฝั่งที่มีการออกแรงมากกว่านะคะ ก็คือดู เอฟ สอง เลยค่ะ เอฟ สอง ผลักวัตถุไปทางซ้าย แสดงว่าวัตถุนี้จะต้องเคลื่อนที่ไปทางซ้ายด้วยนะคะ อ่า แล้วก็สุดท้ายมีแรงสองแรงมากระทำต่อวัตถุ เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง เช่นเดียวกัน โดยการออกแรงขนาดเท่ากันก็คือห้านิวตันนะคะ สรุปสุดท้ายเราจะต้องเอามาหักล้างกันก็คือเอามาลบกันนะคะ ตั้งเลยห้าลบห้ามีค่าเท่ากับศูนย์นิวตัน แล้ววัตถุไปไหน วัตถุไม่มีการเคลื่อนที่ค่ะ ในกรณีนี้นะคะ อ่า ทีนี้อันนี้เราก็พอทราบแล้วนะว่าการวัดแรงนะคะ เรามักจะนิยมใช้เครื่องชั่งสปริงนะคะ ซึ่งจะมีหน่วยเป็นนิวตันนะคะ เพราะว่าแรงที่มากระทำต่อวัตถุเนี่ยก็จะมีค่านะคะ ตามแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ อ่าประโยชน์ของแรงลัพธ์ใช้ทำอะไรได้บ้าง ใช้ในการคมนาคมนะคะ ในสมัยก่อน เช่น ใช้วัวออกแรงลากเกวียนค่ะอ่าใช้กระถางแขวนได้ด้วยนะคะ เช่นเราเอาลวดสามเส้นนะคะ มามัดผูกไว้กับกระถางนะคะอ่าเพื่อให้เกิดความสมดุลอ่าเด็กๆก็ลองดูนะคะว่าเราจะทำยังไงได้บ้างที่เอาเอาเชือกสามเส้นหรือว่าลวดสามเส้นเนี่ยมามัดกับกระถางโดยที่ ให้เกิดความสมดุลฝั่งหนึ่งไม่ไม่ไม่ ยังไงนะไม่โอนเอียงไปอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะนะให้เกิดความ balance นะคะเอาละค่ะ อ่ะทีนี้นะคะในเรื่องของการหาแรงลัพธ์นะคะก็แค่เอามาบวกเอามาลบแต่ที่สำคัญเด็กๆจะต้องดูดูทิศทางนะคะถึงจะสามารถบอกได้ว่าจะต้องเอามาบวกหรือว่าจะต้องเอามาลบนะแล้วก็อย่าลืมอีกหนึ่งเรื่องค่ะว่าพยายามใส่หน่วยให้มันด้วยนะคะหน่วยของมันคือนิวตันนะแล้วครูพี่แอมก็ฝากการบ้านนะคะเอาไว้ให้เด็กๆลองทำดูนะในหนังสือหน้าที่เก้าสิบค่ะนะคะเรื่องของการหาแรงลัพธ์นะคะแล้วก็พยายามเคลียร์เคลียร์การบ้านของเก่าด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวของเก่าเนี่ยก็ต้องทยอยส่งด้วยนะแล้วก็ถ้าเกิดข้อสงสัยไม่เข้าใจยังไงนะคะก็พยายามดูคลิป แล้วก็ดูในหนังสือประกอบนะคะฝากเอาไว้ด้วยนะคะอยู่บ้านรักษารักษาสุขภาพอนามัยของตัวเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ